ทุกคนกลับมาแล้วอีกนะครับทุกคนกลับมาอีกนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาอีกนะครับ ว้าย ดีนะ โอ้ยไม่ได้อ่ะ ไม่ได้เอ้ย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  เอ้ย แว ความน่าทึ่ง น่าทึ่งของ คน ไปกันต่อ ทุกคน จ้า อาณา yes โอ้ย โอ้ นี่ยอเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ยา กูจะ กูจะ สักทีมาเด้อสักที What is
I love you. I love you baby.
จะ
คุณผู้ชมฮะอีกเหตุหนึ่งเป็นเหตุอุกอาจนะครับ เพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยควงปืนบุกปล้นยานอนหลับนะฮะของคลินิกบำบัดยาเสพติด แล้วก็ใช้ปืนทุบหัวคุณลุงเจ้าของคลินิกแห่งนี้จนเลือดอาบนะครับ
เออ โย อุ จา อุจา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  อุจาอุจาอุจา อุจาได้แล้วได้แล้ว อือได้แล้วนี่มันก็ไม่ยากนะ มันก็ยาก
คุณผู้ชมอุกอาจจริงๆฮะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่คลินิกรักษาผู้ป่วยยาเสพติดตรงอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับ
ความง่าย เนี่ย ย่า
เพราะว่า
โทรหาแม่หน่อยสิ
บุกเข้ามาแล้วก็มาปล้นยานอนหลับซึ่งเป็นยาที่จ่ายให้แก่เฉพาะผู้ป่วยท่านั้นเอง
เออจาเออ อุจาอุ
คุณลุงเนี่ยได้รับบาดเจ็บเพราะว่าถูกปืนทุบหัวด้วยนะครับโชคดีนะที่มีพลเมืองดีเนี่ยเขาเข้าไปช่วยเหลือเอาไว้ได้นะครับคุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถควบคุมตัว2วัยรุ่นนี้ได้แล้วและอยู่ระหว่างการสอบปากคำว่าทำไปเพราะอะไรจะนำยาไปให้ใครนะครับก่อนที่จะแจ้งข้อหากันต่อไป
โย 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 อย่า อุจจา
ที่ไปทำร้ายคนอื่นนะครับ
จุบจ้ะ
คุณผู้ชมครับหมดเวลาของวันนี้นะครับ
จะได้หรือเปล่าทุกคนไม่รู้ ย่า ว้าว เร็วเร็ว ต้องทำไม่ได้ ย่า ฮูจ้า วูจ้าฮูจ้า ได้สักที เถอะ
สนับสนุนโดยบริษัทยา
ไอ้ย
อร่อยมาก
ยาอุจา อุจา
ชอบนะ
อุจา
ก้อนตัดจบทุกปัญหา
อุจา
กวนใจทันที
ฮุยาฮุจา
ชูการ์ฟรี
ฮือฮือ เกือบฮือ ฮือฮือยาอุจา อุจา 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 yes เอีย อุจา
ใช่
Yeah yeah
ในหลายๆเรื่อง
K E E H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 
ค่ะ
H Yeah.
แจ้งความไหมคะ ในหลายๆภาคส่วนเลย
Yeah.
10 โมง
Yeah.
ใช่ค่ะจริงๆก็ ใช่แต่ดูท่าทีของการพูดวันนี้แล้วการออกมาแถลงแล้วเนี่ยชัดเจนอยู่นะคะว่าไม่ได้ยุบสภาไม่ได้ลาออกแล้วก็เดินหน้าไปต่อแล้วก็บอกด้วยว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่คู่การเมืองจะต้องแบบว่ามาสู้กันเอง
โอ้ โอ้ย โอ้
เป็นเวลาที่เราจะต้องมาคุย
อะไรโอ้ยกระดูกนี้
ไว้อธิปไตยของประเทศเรา คือวันนี้คุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะก็มีการแถลงข่าวที่ทำเนียบรัฐบาลภายหลังจากการเรียกประชุมด่วนทั้งรัฐมนตรีแล้วก็เหล่าทัพด้วยมีการเชิญหน่วยงานความมั่นคงกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาพูดคุยกันเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่เกิดขึ้น
โอ้ จ้า
แล้วก็ แบบนี้มีคำว่าขออภัยพี่น้องประชาชนถึงหลายครั้งเลยทีเดียวค่ะ
รัฐบาล
โอ้
ต้องมาสู้กันนะคะ
มันยังไง
เราต้องปกป้องอธิปไตยของเราไว้และนี่คือสิ่งที่เห็นตรงกันแล้วก็ยินดีที่จะ support รัฐบาลยินดีที่จะ support กองทัพทุกรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
โอ้ย
ใดๆก็ตามที่ทางกองทัพต้องการ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เราตั้งใจว่าจะทำร่วมกันค่ะ แล้ววันนี้เองค่ะ
ย่า
การที่เรามา
อุจา อ้า
หรือว่าตัดสินใจใน
ย่าอ้าย
คำนึงถึง
อืม
คนไทยที่อยู่ในกัมพูชาด้วยนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะว่าประชาชนตรง
โอ้
ชายแดนด้วย ต้องนึกถึงแล้วก็ต้องให้ความมั่นใจให้ความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนตรงนั้นด้วยค่ะ วันนี้นะคะกระทรวงต่างประเทศเองนะคะได้
ปี
วิธีนะคะแล้วก็ผ่านกระบวนการทวิภาคีค่ะแล้วกระทรวงต่างประเทศค่ะก็ได้เชิญ
อะไร
ราชทูตนะคะของกัมพูชาประจำประเทศไทยค่ะเพื่อมายื่นหนังสือ เพื่อแสดงความห่วงใยต่อการกระทำของ วันนี้ก็ได้มีการเชิญ
จะ
หน่วยงานความมั่นคงนะคะแล้วก็กระทรวงต่างประเทศแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะมาพูดคุยถึง
ได้ อุจ อุจ
เรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่เกิดขึ้นนะคะ
อุจ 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 ลืม
พี่น้องประชาชนนะคะ
ลืม
มีในเรื่องของกรณีที่มีคลิปเสียงหลุดออกมา
เฮ้ย
ก็จริงๆเป็นเรื่องที่ ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะคะ ประชาชนที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจนะคะดิฉันเองค่ะได้มีโอกาสได้คุยกับทางแม่ทัพภาคที่2นะคะแล้วก็ทางกองทัพอธิบายถึงเจตนา
ที่เซฟก็ไกลเนาะ
ว่า เป็นเพียง แท็กติกของการสื่อสาร ที่จะเจรจานะคะต่อไปว่าเราต้องแสดงความเข้าใจเขาก่อนแล้วก็เพื่อจะคุย
เฮ้ยเฮ้ย
ก็พูดด้วยว่าไม่ทราบจริงๆว่ามีการอัดเสียงแล้วก็เอาออกมาเผยแพร่แบบนี้นายกขออภัยจริงๆที่นายกไม่รู้ว่าทางฝั่งนั้นมีการอัดเสียงแล้วเอามาทำแบบนี้
ซึ่งเอาจริง การคุยโทรศัพท์ วันนี้นายกเล่าให้ฟังในระหว่างแถลงเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกเขาใช้โทรศัพท์มือถือ
ใช้ระบบมือถือส่วนตัวของตัวเอง
ส่วนตัว
เฮ้ยคนโต เฮ้ยเฮ้ย
ไปใน
ก็ตอนแถลงเนี่ย
แถลง
ตอนหนึ่ง
โอ้
ประมาณแบบนั้นนะคะ ก็
นิ่งโอ้ยมันยาก มันยาก
ธานีตอน
ตรงนั้นมันยาก
เพื่อที่จะมีการไปพูดคุยเรียกว่าไปขอโทษแบบจริงใจ ที่สองแบบเจอตัวเลย แล้วหลายคนก็ไปรอดูว่าเอาวันนี้แม่ทัพภาคที่2ไปที่ไหนกันบ้างจริงๆวันนี้แม่ทัพภาคที่2 ไปที่นครราชสีมานะคะ
โอ้ ความเยอะจริงๆ
ก็มีการขึ้นเวทีไป
เพื่อนน้อยเป็ด
แล้วก็มีการพูดถึงเหตุการณ์แบบนี้บอกว่า
ทำได้เป่าเพื่อนน้อยเป็ด
มันถือว่าเป็นบทเรียนที่ทุกคนได้เห็นได้เรียนรู้แล้วก็ไปแก้ปัญหาประเทศไทยมันมีความมั่นคงอยู่
เอ้ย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  มาดินดินดุนโอมาดินดินดุน
มี
โอมาดินดินดุนโอมาดินดินดุน
บัญชาการ
โอนันบุนดุนเอาไปดูกู
ผบ.ตร.ค่ะถัดมาก็เป็นปลัด กระทรวงกลาโหมแม่ก็เป็นกระทรวงการต่างประเทศ
ยา อุจา เออเด้อเออเออเออเด้อเออเด้อ
ช่วยด้วย นะคะ
เรียกได้ว่านี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งภาพที่หลายๆคนติดตามกัน
ถูกต้องแล้วก็เมื่อเช้านี้ก็คือมาเต็มแล้วจริงๆหลังจากมีประเด็นเรื่องของคลิปการสนทนาระหว่างนายกรัฐมนตรี
อ๋อ เอ้ย เกือบ
แล้วก็สมเด็จฮุนเซนใช่ไหมคะ
ไปไม่ค่อยเกือ
ทั้งหน่วยงานแล้วก็เรียกว่ากลุ่มม็อบ
บ ตายไป ไอ้เพื่อนน้อยเป็ดเองทำไม่ได้เลยหรือ
ก็ จริงๆนะคะวันนี้ช่วงเช้าอย่างเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยคปท.เองแล้วก็มีพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
อุ้ย โห จะแย่
ก็เรียกว่ามีการจัดกิจกรรมชุมนุมเพื่อเรียกร้องให้นางสาวแพทองธารชินวัตรลาออกจากตำแหน่งหลังจากที่มีกรณีเรื่องของคลิปเสียงที่หลุดออกมานะคะโดยกลุ่มผู้ชุมนุมเรียกว่าทยอยเดินทางมาร่วมกิจกรรมตั้งแต่เช้าเลยค่ะแล้วก็มีผู้ชุมนุมสลับกันขึ้นบนเวทีพูดปราศัยนะคะส่วนเรื่องของการรักษาความปลอดภัยหน้าทำเนียบรัฐบาลก็เต็มไปด้วยความเข้มงวดแล้วก็แน่นหนา
อะไรอ่ะ เมื่อกี้เกือบได้แล้วนะ
ช่วงเช้าจริงๆตั้งแต่8 โมงเช้าก็
พวกไม่ยอมใจ
ปิดถนนบริเวณด้านหน้าทำเนียบกันเลยทีเดียวนะคะ
อี หันกลับหลัง
ลองฟังบางช่วงบางตอนในวันนี้กัน
กลับหลัง โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ โอ้โห สำหรับคลิปนี้ไปก่อน ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว น้ำจะแตกน้ำจะแตกไม่ไหวแล้วเอาอีกครั้ง หรือว่า เอาถึงไหนก็ได้แหละเอามา
การประกาศของคสช.เนี่ยเขาประกาศชุมนุมถึงเที่ยงคืนวันนี้
ต่อ หน่อยหน่อย
จาก
ไม่อยากทำแล้ว
นั้นเนี่ย วันเสาร์เขาบอกวันเสาร์จะ
โอ้โห ยากเกินด่านนี้ยากเกิน
มีการยกระดับการ อังคารนายกยังไม่ลาออก
ยากเกินด่านเนี้ยเฮ้ย
เขาจะประชุมกันยาวเลยตั้งแต่วันเสาร์วันอังคารเลยแล้วถ้าวันอังคารเนี่ยนายกก็จะไปปิดล้อมทำเนียบแล้วก็จะมีกลุ่มราษฎรรักชาติด้วยนะคะ
โอ้
ก็คือพรุ่งนี้
นำโดยใช่คุณสนธิลิ้มทองกุล
สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ
ก็จะเรียกว่า มีหลากหลายหน่วยงานมากค่ะทั้งแบบว่าอดีตทหารนะคะนักวิชาการนักวิเคราะห์ต่างๆเรียกว่ารวมกันอยู่ในกลุ่มนี้แบบหลายคนเลยพรุ่งนี้จะมา
ไปกัน เดี๋ยวไปเทียร์ 15 ปุ๊บ เดี๋ยวถ่ายคลิปเลย ไปละ bye bye เจอกันสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนละ bye
กลุ่มราษฎรรักชาติหรือม็อบ สนธิลิ้มทอง
เจอกันนะจ๊ะ ไม่ยากเย็นทุกคน